ไอ้ปอนมิตรภาพชายแดนไทยจีน
ไทยจีนโอ้พี่
Come on, fuck you.
What the fuck? What you say? What did you say? Say again.
Come on.
What the fuck?
Come on, fuck you.
Fuck you too.
3 2 1ไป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 ปอนนำปอนนำปอนนำ
ตามแผนนะตามแผนนะ
ตามแผนนะตามแผนนะปอนนำนะเราวิ่งตามหลังปอนก่อนนะ
กูขอกักกูขอเฉิดฉายได้วะ มาก็ทำเป็นแล้วตอนนี้ทำเป็นเกือบหมดแล้วเนี่ย
อยากรอวิบหน้าเล่นแบบวิบหน้าแบบเอาแบบตึงๆอ่ะ
เออวิบหน้ามันแน่เลยว่ะ เป็นหมดแล้วอ่ะ
ทำไมยังมีวิบหน้ากันอีก
ไม่ก็แบบว่ารีทุกคนไงรีทั้งเซิร์ฟเลยวีกอะ
บ้ามันมา ไอ้บอลบ้านเองอะเฮ้ย
ไปกันไป
โอเค
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูจับหมาอยู่กูจะรั่ว
มันอยากโดนสตีนหนาของจริง
มันเติมไวว่ะ
คู่เดิม
ไอหมอนี่มันเติมไว
พี่ปิดเหรอ
ตรงไหนอะ
ไม่ได้มาสองตัวแล้วปะ
แล้วมันเหมือนมันจับเฮ้ยมันโอ้ยมันปีนอยู่บนหลังคาบ้านมึงนะไอ้ปอนเหรอ ปีประตูไอ้หลุย
นี่แล้วก็ข้างบนนี้ด้วยพี่
รั่วจัด
ข้างบนนี้เยอะมาก
หลายเซตเลยอะ
มันรั่วจากมาวัด
ออกแล้วไอ้เหี้ย คุณออกไปสู้กันเลยวะรอก่อน
รอก่อน
ส่งมา
เฮ้ยมึงกูทั้งวันเลยเหี้ยมึงจะกูทั้งวันเลยใช่ไหมไอ้สัตว์พอเวลาเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนได้ปะมันอยู่ไหนอะไม่เห็นมีอยู่
มีอยู่ข้างนอกบ้านออกประตูไปดิออกไปดิออกไปดิจะบวกไปละมาดิ พร้อม
ข้างหลังพี่ก็มีอยู่นะ
เฮ้ยจุดวาร์ปของบ้านตรงนี้อยู่ไหนวะ
เปิดให้
เฮ้ยเฮ้ย เอานี่มาไอ้สัตว์กูแทงออกมาดิมาดิเฮียโดนไปดิสัตว์
อ๋อมันเอารถม้าลากบาเลต้ามาด้วย
ต้องมาช่วยนะ
บูวาร์ปอยู่ไหนอะ
ข้างๆปล่องภูเขาไฟอ่ะเป็ด
ไม่ใช่ กล่องบ้านบูอ่ะเจอแล้ว
หนีว่ะ เจ็บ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 โลมากนะ
มาบอล
โลมากโลมาก
ของอะไรวะ
เออกูตายว่ะ
มา
ไอ้หลุยต้องช่วยนะ
โอ้ยตัววาร์ปเฮ้ย
ตายเลยว่ะ มาช้านะ
มันไม่จะตายแล้วตัวนึง
เออวันมันจะตายแล้วตัวนึงอ่ะ
ลากมาให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อยากช่วยว่ะ
ไอ้นี่มายิงกันดิ
พี่วิ่งมาตรงนี้แป๊บเดียว
เฮ้ยมันตายตัวนึงมันตายตัวนึง
หนึ่ง
ปิดประตูบ้าน
เปิดเลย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  โดนอีกโคตรเจ็บบอลโดนอีกเฮ้ยหมากระเด้งโดนไป6,000ตายหมาตาย
หล่นตัวนึงหล่นตัวนึง
จะหล่นอีกตัวนึงจะหล่นอีกตัวนึงตัวนี้กูเล่นเอง
อันนี้จะตายแล้วอันนี้จะตายแล้ว
เฮ้ยกูโดนบาเลต้ายิงว่ะ
ไอ้ชูไม่ได้
มันเอาบาเลต้าก็ไล่กูว่ะเฮีย
ใช่มันเราสู้ไม่ได้เพราะมันมีบาเลต้า
ก็ไล่กูอยู่บาเลต้าไม่เจ็บนะ
เอามาดิคิดเนี่ย ได้ถิ่มมันดิ
โอ้กูโดนบาเลต้าว่ะ
ไม่เป็นไรที่ได้ตายแล้วมีตายแน่ๆตัวนึง
ต้องรอเลือดมาเลือดเด้งว่ะมากูจะตายผมไม่ต้องบาเลต้าได้ยิงเลย
ไปมันตกแล้วไอ้คนขับบาเลต้าตกแล้วพี่ตีมันอยู่ โอ้ยโอ้โหเฮียแม่งกระลุมกระทืบกู4-5 ตัวไอ้สัตว์ไอ้คนขับบาเลต้าตกนะต้องฆ่ามันนะมันจะตายหมดแล้ว
ฆ่าม้าก่อนฆ่าม้าก่อนฆ่าม้าบาริต้าก่อน เป้าจะได้นิ่ง ล้มเลยเฮ้ย
มันจะตายหมดแล้วนะ
เฮ้ยมันทำบาเลต้าว่ายิงม้าอย่างเดียวเลยเว้ย
อ๋อไม่ยิงคนใช่ปะ
เออ
เล่นเล่นเลยไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
เล่นไม่ได้อะ
รอไว้รอไว้กำลังไปกำลังไปรอไว้รอไว้รอไว้มีอาวุธอีกมีอาวุธอีกมีอาวุธอีก
โอ้เยอะอ่ะ4-5 ตัว มันจะตายตัวนึงอ่ะแบบจะตายเลยอ่ะมันตีผมอยู่อ่ะ
เขาไปเคลียร์ตี้เขาอยู่
อ่ะปอตายแล้วเหรอ
ยังกูแอบอยู่มากูจะตายมากูโดนยิงตายเลย
มันอยู่ออกันอยู่นี่เต็มเลยอ่ะ
มันอยู่ข้างบาเลต้ามันเอาบาเลต้ายิงเล็งม้าเว้ย
ไม่ตอนนี้ซูมได้ละ
จะเติมจากบ้านปะ
รอในบ้านก่อนนะรอในบ้านก่อนนะยังไม่ต้องกันนี่
นะพี่มีของมาไว้เฮ้ย
อันนี้สู้ไม่ได้ใช่ไหมตายหมดเลยใช่ปะเราอ่ะ
เราต้องเอาเซตต้องเซตมาจากบ้านอะมาสู้นะ
โหยากเลยไกลเลยต้อง reset เลยอ่ะ
อาวุธแตกด้วยว่ะไม่มีอาวุธเหลือแล้วพี่อะ แต่เรื่องนั้นแต่พี่จะมันยังอยู่ปะมันยังอยู่ปะอาจจะต้อง reset จากบ้านไปแต่เฮ้ยของทุกอย่างเสือกอยู่นี่ไงไอ้เหี้ย แล้วไม่แต่อยู่ทุกอย่างแต่ไม่มีอาวุธ
มันเอาบาเลต้าเล็งม้าอย่างเดียวเลยเว้ยมันยิงแต่กูอ่ะ
ไม่ได้อยู่ดี
มันเหมือนมันตั้งระยะประมาณ90 เมตรมั้งให้บาริต้ายิงอ่ะ
อ๋อถ้างี้มันได้เปรียบเดี๋ยวเราขี่ม้าสู้มันไม่ได้นะ
นึงนะพี่
อย่างงี้เอาม้าไปก็ไม่มีประโยชน์นะนี่
ต้องฆ่าบาริต้าให้ได้
รอก็ได้มันรอมันตีก็ได้มันทำอะไรไม่ได้
ไม่ใส่ให้อ่ะ
ในบ้านจะมีอาวุธอีกป่ะบอล
น่าจะมีอยู่นะอยู่ในตู้เย็นดูตามโต๊ะอ่ะเพราะกูไม่ได้เอาเซตมา
ไม่
มีหอกมีหอก
โอเคเจอ
ของมาทั้งนั้นเลยนั่นน่ะ
ไปบวกเลยไหมพี่ลี่
บวกไปตายต้องรอเพื่อนเพื่อนเซตด้วยอ่ะ
รอบนี้มันมาหลายคนเนี่ย
ถ้าเอาม้าโถมอ่ะถ้าม้าโถมได้อยู่นะบาเลต้ามันยิงไม่ได้อ่ะ
ค่า MVC ข้างบนก็
เฮ้ยเฮียกูตายแน่เลยว่ะมันเอาบาเลต้าไล่จี่ไว้สัตว์พวกกูตีเลยเฮีย
ใช่สู้ไม่ได้เพราะบาเลต้า
ให้พี่ออกไปหัวเลยปะ
ไม่มันเดินไปตามกูออกจากนอกบ้านมาแล้ว ข้ามน้ำหนีว่ะบาเลต้าข้ามมาไม่ได้ ข้ามน้ำหนีมาแล้ว
อ๋อแล้วกันมา
เฮ้ยมันอยู่หน้าบ้านแบบมันตีอยู่อ่ะมันเดินพื้นอยู่เนี่ยตัวนึง
ตีหนามทิ้งนี่มาตั้งหนามกันมันไง
คนเติมจากบ้านปะ
ไม่ตอนนี้คือ
แมวไม่อยู่มั้ง
ตอนนี้ก็อยู่นี่นะพีอยู่นะ พีอยู่พร้อมอาวุธครบมือเกาะเซ็ตครบนะ
กูรอพีชีพเลยอ่ะถ้ามันเข้าบ้านไปแล้วกูพีชีพไปนะพี
เออถ้าเอาไงถ้ามันเข้าบ้านมาได้เราก็กระทืบแม่งคาบ้านอยู่แล้ว
พี่อาวุธหมดปะมีปะ
เฮ้ยมันอยู่กำแพงเนี่ยกำแพงตรงประตูบ้านนะเนี่ยมันกองกันอีกแล้วเหมือนมันจะปีนนะเหมือนมันจะปีน
นั่นปีนเข้ามาพี่จะได้เปรียบ
ต้องตีบาเลต้าทิ้งเหรอวะเฮีย
มันจะปีนมันจะมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นเรียบร้อยแล้วมันขึ้นเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราลองบอกคุณแมวให้ผมเพิ่งถึงบ้านเอาแร่มาเพิ่งขนแร่มาถึงบ้าน
รอเลื่อนลี
หอก60ว่ะเพราะว่าทำไมแรง
รอเลื่อนลีก็ได้ตี
หอก60กัน
วีดมาวีดมา
เฮ้ยมันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้วมันโดดมาตัวนึงโดดมาตัวนึง
เอามาดิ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 
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคา
ไงเอามาดิเอามาดิเอามาดิโดน700
กูไอ้สัตว์
โดน500
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันฟันผมเกือบตายมันฟันผมเกือบตายมันฟันผมเกือบตาย
ถอยมาดิถอยมาดิกินยาถอยได้ เลย400
มึงไหวใช่ไหม
พยายามอยู่พยายามอยู่
กำลังนัวเนียครัวซองอยู่ยังไม่ confirm
ตอนนี้มันจะตายแล้ว
มันมาเติมอีกตัวนึงไอ้เหี้ยล้มเลยเหี้ยมันมาเติม2ตัวแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
แทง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 ตอนนี้มัน
คือ
แต่มึงเข้าไปไงเข้าไม่ได้เว้ยปั๊กเพราะว่ามันมีบาเลต้าเข้านอกไง
โอ้โห
มึงต้องรอเข้าพร้อมปอน
ใช้กระบองไว้ก่อน โดนมันจะตายหมดแล้วตอนนี้ครึ่งหลอด
เราเข้าประตูบ้าน
อีกตัวนึงเหลือ20อีกตัวนึงเหลือ20อ่ะ
ไม่ไหวไปที่แม่งตีแต่ว่า1,500
นี่อาวุธชุดแม่งกาก
แทงอยู่แทงอยู่พี่แทงอยู่จะตายหมดเลย
พี่ตายแล้วตอนนี้กำลังฟื้น
เราเป็น3วิ2วิ
อย่าบังอย่าบัง
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
กูหน่อย
ไอ้กูไปช่วยเลยนะ
ตายตายตาย
ตัวนึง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 นี่โดนไป1,400 1,400 1,400 1,400 1,400โอ้ย1,400นั่นน่ะ
ไอ้กูไปช่วยแล้วนะ ไม่ฟาแม่งนะไอ้เหี้ยช่างแม่งไอ้เหี้ย
ตายตายตายตัวนี้ตายตัวนี้ตายตัวนี้ตายตาย
โอเค
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เก็บเซ็ตเก็บเซ็ตเก็บเซ็ต
หมดแล้วใช่ไหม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 
มีม้าข้างนอกตัวนึงมีม้าข้างนอกตัวนึง นี่เก็บเลย
เติมเลื่อนม้าก่อนไอ้เหี้ยม้า
ผมก็ไม่มีพี่
แล้วก็ตีต่อพี่
มาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย
ในบ้านในบ้านในบ้านในตู้ในตู้
มันโดดมันแจกเคส
ไม่เหี้ยมันเห็นกูขี่ม้าดิมันนั่งจัดเลยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยเกาะไม่โคตรอึดเลยนี่หว่า
มาตีหนามมาออกมาฆ่ามันได้ไหมมันตีหนามอยู่นอกหลังบ้านอ่ะ ออกมาออได้ไหมคนเดียวเองคนเดียวเองอ่ะ
เอาเดี๋ยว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 พี่เอาเดี๋ยวดิ
พี่ตีเตียงมันอยู่แบบนึงนึงเตียงมันจะพังแล้ว
ใช้ตะบอง60ตีแล้วกันไอ้เหี้ย
ต้องดูบาเลต้ามันอยู่ไหน
นู่นอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
ผมคู่อ่ะผมคู่อ่ะ
เอามาขึ้น
เดี๋ยวเอ้ย
เอามาขึ้นอยู่หลังต้นไม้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 
โอเคโอเค
ระวังอีกฝั่งมานะ
เออ
เลยอยู่
กูทิ้งอยู่ข้างหลังอ่ะ
โดน1,600โดน1,600
ตีเตียงได้ไหมเตียงมันจะพัง
ตีได้ตีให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 ้
อุ้ยมันโดนกูเหมือนกันนี่
ตีให้ตีให้ตีให้
เฮ้ยหมามันมานะอีกตัวนึงเห็นไหม
น้องไปเติมนะพี่ลี่
โอเคโอเค
หลบหลังต้นไม้มาเล่นหลังต้นไม้อ่ะ
เรื่องมึง4,000
โดนไป2,000โดนไป2,000
มาคนมา
เฮ้ยนี่เอามาดิดูมาดิที่ไหนปอน
ใกล้บ้าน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 สองมือสองมือคนเดียว
มาเด้งมาเด้งมาโดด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 ตัวนี้มาโดดมาโดดมาโดด
โดนไปอีกพันนึง
โดนนี่ตายไอ้ที่ตายน่ะ
มันน่าจะติดเลือดไหลตายนะถ้า
ปอนเล่นไปเลยปอนเล่นไปเลยต้องฆ่ายี่นี่ โดน300
ลองบาเลต้าลองบาเลต้า
โดน700โดน700โดน700บาเลต้ายิงคนแล้วว่ะระวังนะ
เออบาเลต้ายิงพี่
ตอนมันปรับแล้วมันปรับแล้ว
เล่นใกล้ๆหนามไว้อะเดี๋ยวตั้งหนามเพิ่มให้
700 700 700เฮ้ยตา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 ย100 700
มันเข้านะมันเข้านะมันเข้านะ
เยี่ยมมันจัด
ไปตายยิงนะยิงอยู่ยิงอยู่
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนถอยไปเล่นในบ้านดีกว่าวะไปปั๊มยาเล่นในบ้านดีกว่า
เล่นแถวหนามอ่ะเล่นแถวหนามอ่ะ
มันมาอีกอะเดินเดินไอตัวสองมือแม่งเดินมาอีกอะ
เอ้ยกูปักหากูปักปักปักหากูกูรอน้อง
เนี่ยทำอะไรอยู่วะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมันแอบอยู่
สร้างอะไรสักอย่างนะ
สร้างคาราเพาเหรอวะ
ไม่รู้อะไรนะคาราเพาอ่ะ
ตัวเปล่าหรืออะไรตัวเต็ม
ตัวเต็มตัวเต็มตัวเต็มมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาหากูแล้วมาหากูแล้วปัก
หนีเลยพี่หนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวรอรวม
ให้มึงกับกูต้องยอมหน่อยไอ้เหี้ยแคมป์เนี่ยไอ้สัตว์
เรามาตีหนามเล่นเลย
ไหนว่าหนามตรงไหน
ลองผมวะลองข้ามแล้วตัวเดียววะหาลามเลยอะ
เนี่ยตัวตีหนามอยู่ไหนมาฆ่ามันได้นี่
ปรับป้อมมาดิมันจะปรับป้อมระวัง
ไอ้เหี้ยตอนที่มันควักอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้อย่างกับในหนังอ่ะไอ้ปัก
ระวังระวังพี่
เอาป้อมปรับป้อมปรับป้อมปรับป้อมเข้าที่กระแพงเข้าที่กระแพงเข้าที่กระแพงนี่ไงสัตว์มาดิมาดิเอาไงอะเอาไปดิมาดิ
ระวังป้อมระวังป้อมระวังป้อม
เอาอย่าง
มาดิมาดิมาดิไอ้เหี้ยมาดิเอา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 มาดิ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 
มันมองพี่อยู่นะ
มันมองอยู่ใช่ไหม
มันกิว
ฟาวฟาวต้องฟาวไม้
กิว กิวที่ตีกับเราอยู่นี่แหละ
ก็อย่าเว้นชีวิตมันดิพี่เอาแม่งเลยเอาดิ
จะดันมันได้ก็
มันเหมือนมันอยากคุย
ต้องกลับไปจัดเพชรที่บ้านอ่ะ
อยากคุยบอกให้มันพิมพ์ในแชทดิ
ไอ้เนี่ยมันอยู่ข้างบ้านตัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันอยากคุยบ้าง
ใช่ใช่มันเปิดไมค์มาพูดมันเปิดไมค์พูด
ลองคุยมันนี่
ถามว่าชื่ออะไรด้วยมันมาถามว่าชื่อ
มันถามชื่ออะไร
ฮัลโหลฮัลโหล bro What's your name? My name is Putang Enamo.
เหี้ยเป็นศิลปินซะแล้วไอ้โชค
ฮัลโหล bro Friendly friendly bro friendly friendly no fight no fight bro.
Stop stop บอกว่า stop.
Friendly friendly okay friendly.
เอาว่ะพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ เริ่มมาแล้วว่ะเราจะได้ฟาร์มเต็มที่แล้วว่ะ
บอก I love you ด้วยว่ะ
พี่ว่าถ้าจะสู้ภาคพื้นเฮี้ยเงาไม่ไหววะเฮี้ยต้องหอกว่ะ
我们
เดี๋ยว
หอกมาเอาที่พี่ได้นะ
泰国人
หอก
OK 泰国人
น่าจะ60โล
OK
ต่อไปกูพีฝึกเล่นแต่หอกดีกว่าพอลงภาคพื้นมันจะได้โหดหน่อยวะไม่ก็เอาไว้เปลี่ยน
ก็โหดนะ
我们想个招给你弄死啊，兄弟，你等一会儿啊。
ไม่ไหวว่ะภาคพื้นมัน
แล้วมัน
คือมันแทงช้าเกินอ่ะเงาอ่ะ
ฟังไม่ออกมันบอกว่าให้อะไร discover อะไรสักอย่าง
อ่ะ兄弟 I love you
มันว่าอะไรใช่กู
บอกให้ออกจะไปจากเซิร์ฟเวอร์เปล่า leave เซิร์ฟเวอร์
อ๋อบอกมาดิไปบอกมาดิไปแต่ว่าเดี๋ยวขอฟาร์มแล้วก็เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งไปแล้วเราบ้านเราก็โตแล้วเพราะว่าโตแล้วกูก็บอกว่าอ๋อกูไม่ไปแล้วมึงเป็นที่อะไรอ่ะเข้ามาดิ แล้วคุยกันตลอด
โอเค
นั่นแหละกองทัพช้างน่าจะมาแล้ว
No papa no mama
Okay. Can you speak Chinese?
No, cannot.
ไอ้เหี้ยคุณถูกระงับ
อ๋อ
พูดชาวบ้านแม่ง report กู
ไม่ได้เดี๋ยว report
I want to 动怎么说？
กูโดน report
You wanna farm here? You wanna farm this
เออคุณไม่ได้โดน report
สกายนิว report
เออกูไป
Yeah.
Oh, no fight. So no fight, right? No fight.
รออะไรอ่ะ
No or
Stop fight.
Yes or no?
No, yes, you can farm, you can farm, farm, farm.
มันเลย
Yes, no fight, no fight.
I want.
พี่รี friendly
Okay.
พี่จำบ้านริมน้ำไม่ได้พี่
Yeah.
ได้แต่ว่ากูจะทำกับคนแต่เมื่อคนไม่อยู่กับคนมาทำกูก่อน
มันไปถามเพื่อนนั่นแหละ
Go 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 look look.
เหมือนมันส่งมาเจรจา
มันไม่อยาก
เข้าไปฟาร์ม
โคตรหนักโคตรหนัก
เข้าไปฟาร์ม NPC ในบ้านเราพี่ go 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 พ่อมึงกับแม่ง
ไม่เอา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 
I want look look.
No, you build your own, you build your own, go build your own, your own.
I want
มีเสีย
look.
No, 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 no.
มันต้องการไปมันต้อง
I love you look look.
ลูก
look
ที่อะไรเดี๋ยวกูหวดมึงตรงเนี้ยลูกเกอร์
มันต้องการไม่มันเหมือนมันต้องการไปฟาร์ม NPC ข้างในอ่ะ
Look look.
ก็ไปฟาร์มดิที่พวกกูก็อยู่ข้างนอกมึงก็ไปฟาร์มดิ
Look look.
ไม่ได้ฟาร์มข้างในข้างในบ้านเรา
ใช่ มันบอกมัน
ไอ้สัตว์จะเอาเหรอเหี้ย ลากเข้าประตูดิลองลากเข้า
ไอ้ปอนปอนปอนมิตรภาพชายแดนไทยจีน
ไทยจีนเหรอโอ้พี่ ไอ้สัตว์มันทำผมทั้งวันเลยพี่
เออรู้แล้วรู้แล้วมึงเราก็ทำมันหนักไอ้สัตว์มานึงเจรจากันเจรจากัน
แต่ถ้ามันจะเอาจริงอะเดี๋ยวไปกดม้าหลักซื้อหอกซื้อเหี้ยอะไรบวกแม่งเลยแม่งเย็ด
ซัดแม่งอะถ้ามันจะเอาอ่ะเออ
คือแม่งคัดเน้นๆ elite มันมาฆ่าเราตายหมดไปแล้วเนี่ย
ดูกล่องเลยพี่มันเปิดไปแล้ว
ใจ60เนี่ย
Come on, fuck you.
ครับ
What the fuck? What you say? What do you say? Say again.
Come on.
What the fuck?
Fuck you.
We want, we want.
Come on.
What we want? Come on. What do you want at me?
Come on, fuck you.
Fuck you too. Fuck you.
Fuck you, mother.
Fuck you, mother.
ไม่มีคำว่าเจรจาแล้วคำว่าเจรจา
Fuck you, mother.
ว่ามาเจรจาแล้ว
อารมณ์
Bitch.
มันเหมือนมันแบบว่าเพื่อนไม่โอเค
อะ
มันเหมือนว่า come on fuck you อะไรสักอย่างเข้ามาถึง
Go go go.
ทำไมหมามาล่อกูวะเนี่ย
Yeah. Oh, go go go.
เฮ้ยเฮ้ยบุกบุกเฮ้ยโดนบุกไอ้ชูไอ้ชูไอ้ชูเยอะไปว่ะ
Go.
เฮ้ยบ้านโดนบุกไอ้ชู
เฮียโคตรเยอะเลย
โคตรเฮ้ยทำไมมันเยอะเลยขนาดนี้วะ
เฮ้ย
เหี้ยเยอะมาก
เราไม่ยอมจ่ายตังค์สักทีเปล่าพี่ลี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
รอบนี้
มี
ไม่เรา ว่าตอนนี้คือเราอ่ะมีทุกเผ่าพันธุ์อ่ะคือคนเล่ร่อน โดนน้ำที่อะไรมีหมดอ่ะแม่งก็เลยมาทีเดียวก็แม่งมาฝูงเลย คือเราไปสร้างความแค้นให้พวก monster แม่งทุกเผ่าพันธุ์
ได้แล้วไม่จ่ายตังค์เลยนะ
ฆ่าแม่งล้างโคตรอ่ะ
มันไม่เก่งนะถ้าเอาป้อมมันลงได้คือจบเลย
เราถามให้ว่าจะดันไหมล่ะ
แล้วแต่พวกมึงเลย
ผมไม่มีเกาะดิ ผม
ไม่แล้วเจรจามันว่าไงอ่ะหลุย
มันด่า fuck you มันด่า fuck you อ่ะพี่เจรจา
ไม่ใช่หมายถึงที่ในพิมพ์อ่ะที่พิมพ์อ่ะที่มันพิมพ์อ่ะ
我操你妈逼
ไม่เข้าใจ
เอาโทรศัพท์จิ้มดิ
我操你妈
操你妈逼
我操你妈
เก็บเร็วกว่าบาทกลับบ้าน
妈
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็ด
傻逼 fuck you 妈
หมดแล้วอ่ะไปอะไรต่อ
พี่มองดีๆพี่เบิร์
รถมารถมารถมา
โอเคโอเค
พี่เบิร์ด
操你的老妈
เนี่ย
我操你妈
คิดว่ากระสุนมันเหลือเท่าไหร่
เยอะอยู่
นี่ตรงนี้สองอันแล้วก็ข้างในนี่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยตามข้อเล็กนี่พี่
กระสุนบาเรต้ามัน1 ต่อ 1
เอาให้คุ้มไปเลยพี่ใจได้กดไอมาหน่อยดิกดดูอีพีหน่อยพี่
มันตั้งแต่ยิงข้างหน้านั้นอ่ะ
เอ๊ะเข้ามา come on fuck you มา
170,000ที่ละ70,000
ไม่พี่จากเวล47
ช่วยจะตาย
Come on fuck you mother
อะไรอีก
มาตาม
เฮ้ยช่วยหน่อยนะบ้าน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 
นี่
Come on fuck you mother
มีเรื่องหน้าต่างมีเรื่องหน้าต่าง
เรื่อง
นี่ไงพี่ช้าง
Come on fuck you mother
ไอสัตว์เอ้ยมันกวนตีนดีว่ะไอ้เหี้ยมันวาเลต้าไอ้เหี้ย
เอานี่มาบีกันอยู่เนี่ยตอนนี้กูกับมันเนี่ย
จะกวนตีนดีว่ะ
เราทำอะไรกับบาเลต้ามันได้บ้างวะ
เราต้องมีต้าม้ามากกว่านี้เว้ยมันเล็งม้าตอนเนี้ยถ้ามีม้า3ตัวเราพุ่งเข้าไปอย่างน้อยก็2ตัวเข้าไปได้อ่ะ
มากู
โอ้ยเหี้ยมันเล็งม้าจริงไอสัตว์
เช่านี่มาบีเลยชื่อกูกับมึง
บอกว่าให้เราไปฟาร์มตรงภูเขาไฟเล็กๆตรงที่อื่นค่ายเนี้ยมันจะเอา
แล้วบอกก็มาดิแล้วเป็นคุยอะไรอ่ะ
ของเราก็จะเอาอ่ะ
เออกูก็จะเอาอ่ะมึงอยากตีก็มึงก็มากูได้หมด
มันบอกว่ามันต้องการค่ายนี้มันบอกให้เราไปฟาร์มค่ายอื่นค่ายตรงภูเขาไฟเล็กๆอ่ะมันบอกให้เรา
มึงก็ไปค่ายอื่นแทนกูดิ
ไปดิ
ใครจะไปสัตว์
เราต้องมีม้ามาอีกสัก3ตัวได้เลยว่าแตกเลยนะเราพุ่งทีเราแตกเลย
ไปเนี่ยกำลังไป
มาพี่2เกาะเต็มอ่ะไอเกาะเต็มปะวะ เกาะครึ่งหลอดอ่ะได้อยู่
เดี๋ยวซื้อเอา
เราลองบอกมันดิเราเป็นพันธมิตรกับมันไหม
ไม่นานทันแล้วมันในนี่มาแล้ว
ทำไงซัดเลยป่ะพี่ใกล้ถึงละ
คือถึงเราเป็นพันอ่ะพี่แม่งจะเอาค่ายนี้ให้ได้อ่ะ
กำลังมาเนี่ยคุณถึงแล้วคุณถึง
รอเข้ามาพร้อมกันพี่ผม
โอเคปังรอ
ต้องรอเข้าพร้อมกัน ช้างมาป่ะ ช้างอ่ะ
เฮ้ยมันตั้งกำแพงมันตั้งกำแพงมันตั้งกำแพง มันตั้งกำแพง
แล้วชิบหายละ
อะไรเรามีแรด
แรดอยู่ไกลนะ
ชูหลังเข้า
เห็นละ
เฮ้ยกระตะเป้ากระตะเป้ากำลังจะตั้งกระตะเป้า
ชิบหายละ
กำลังไปซื้อวุฒิอยู่
โอ้โหกู200 เมตรนะไอ้เชี่ยต้องรอว่ะต้องรอเพื่อนต้องรอช้างกับพีทีเดียวไม่งั้นเราจะเสีย
สองเซต asmo รอก่อนนะผม
เดี๋ยว
ลองไปรอก่อน
ข้างนอก รอเพื่อนดีกว่าเดี๋ยว ม้าชาร์จเขาพร้อมกันเลยทีเดียวอ่ะ
แล้วในบ้านกำลังพลต้องเอาด้วยนะไม่ใช่แบบให้ม้าชาร์จอย่างเดียวอ่ะ
เราไฟยิงแล้ว
ปล่อยบ้านแตกหน่อยหน่อยหนึ่งก็ได้เว้ยแต่เราจะเซฟทั้งหมดโอเคปะ
ใช่ใช่
เราได้กระสุนอ่ะเราได้กระสุนแน่นอน
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
มันคิดว่าเรามีแค่นี้ไง
รวมลูกหมัดนะเห็นปะเห็นลูกหมัดปะ
โอเค300 เมตร
รับทราบ
โอเคโอเคโอเค
ตอนเนี้ยผมว่าอยู่ข้างหลังมันแต่ยังเข้าไม่ได้
เอาอันนี้ไปพี่
พี่เล่นโฉบอย่างเดียวนะบอล
มึงโฉบเดี๋ยวใครมีอาวุธเยอะบ้างวะอาวุธกูจะแตกอ่ะต้องมีคนนึงอ่ะต้องมีคนนึงอ่ะคอยไอ้ปัก
กระตะเป้าเข็นกระตะเป้าเข็นเรื่อยๆแล้วนะ
มึงพุ่งเข้าไปมึงเข้าพุ่งเข้าไปยิงไอ้ตัวบาเลต้ามันนะไม่ใช่คาราเบานะบาเลต้านะมึงต้องฟันบาเลต้าให้แตกนะเว้ย
บาเลต้าคือคนใช่ไหม
มันมี NPC
NPC แค่ NPC นี่กำลังจะเคลียร์เหมือนกันนี่อยู่หลังแล้ว
NPC บาเลต้ามันต้องตีรถถึงจะแตก
มึงก็ตีรถไงมึงก็ตีรถไปดิ
โอเค
คือตอนเนี้ยผมอยู่ข้างๆมันอ่ะมันไม่เห็นหลบอยู่
รวมลูกหมัดละรวมลูกหมัดละ
ในบ้านเป็นไงสถานการณ์ในบ้านเป็นไง
รอช้างรอช้างรอพีรอช้างรอพีพี่กี่เมตรกี่เมตรลูกหมัดกี่เมตร
1,000
โอเครอได้รอได้รอได้ยังไม่แตกยังไม่แตก
ในบ้านแค่ยื้อเวลาเว้ยในบ้านแค่ยื้อเวลาเดี๋ยว
พันเดียวพันเดียว
อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
พันเท่าไหร่พันเท่าไหร่ต้องบอกระยะ1,100 900 800อย่างเงี้ยบอกเรื่อยๆอัปเดตตลอดเพราะเพื่อนได้กะถูกเพราะว่ามันแข่งกับเวลาเป็ดเท่าไหร่
ถึงแล้วผมถึงแล้ว
โอเคโอเค stand by stand by เหลือช้างเหลือช้าง พอช้างมาปุ๊บรอ stamina ช้างให้เต็มอ่ะแล้วก็ไปเลย
ปักอย่าลืมนะ
เราอยู่3ตัวนะ
ปักมึงหน้าที่มึงคาตาไอ้บาเลต้าอย่างเดียวเลยนะ
ไม่ได้เราต้องลุมบาเลต้าก่อน
ไอ้ถ้าลุมบาเลต้าโดนฟรีพี่โดนฟรี
ไล่ฆ่าคนบนม้าพี่ไว้
พี่กับปอนอ่ะไปลุมคนเดี๋ยวพี่กับปักอ่ะ
ได้
ช้างไปเอาคนเป็นแสน
บ้านเป็นไงบ้างบ้านเป็นไงบ้างสถานการณ์ด้วย
เดี๋ยวดูกำแพงก่อนเดี๋ยวดูกำแพงก่อนกำแพงเหลือ 16,000 นะกำแพงเหลือ 16,000 นะ
มันยิงที3ลูกอ่ะมันยิงที3ลูก
ต้องเอาแล้วเปล่า
เฮ้ยกำแพงก็แตกกำแพงก็แตกแล้ว
ปล่อยแตกไปเลยรีบเข้าหลบในบ้านรีบเข้าหลบในบ้านเอาแค่ของบ้านช่างมันเข้าไปแอบไปสู้ในบ้าน
เดี๋ยวพอมันเข้าไปใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเข้าไปซัดบาเลต้ามันที่เหลือก็เคลียร์เข้าใจเปล่า
50,000 50,000อ๋อไม่50,000 50,000
โอเคงั้นมีเวลาอยู่
โอเค
50,000 50,000เวลาอยู่มีเวลาอยู่
เล่นในบ้านเล่นตัวเปล่าในบ้านได้ปะขอเล่นตัวเปล่าในบ้านได้ปะเดี๋ยวรอเก็บเซ็ตรอเก็บเซ็ต
มีกำแพงหนึ่งเหลือ 7,800
2 1ไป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 ปอนน้ำปอนน้ำปอนน้ำ
ตามแผนนะตามแผนนะ
ตามแผนนะตามแผนนะปอนน้ำนะเราวิ่งตามหลังปอนก่อนนะ
บาเลต้าอยู่ตรงหน้าผมนะ
โอเค
หลังบ้านไม้หลังบ้านไม้ล่าสุดนะล่าสุด
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้เรื่อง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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลิฟเลิฟเราเลยเลิฟ
ได้
เอาเลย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 
ออนกาวสี่ตัวออนกาวสี่
หน้าบ้านหน้าบ้านสี่ตัว
บาเลต้าอยู่ไหนวะ
ต้ามันอยู่ไหนวะ
อยู่หน้าผมอยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
นี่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 เลยบาเลต้า
โดนไป700โดนไป700
ข้าวหนีมา
บาเลต้า
ปอนปอนเราวิ่งคู่เลยป่ะสองคนปอนอะปอนกับพี่ปอนเอาดิเอาที่นี่ปอนเอาลุมไปที่นี่ก่อนปอนไอ้เหี้ยใส่เสื้อของโง่ๆเนี่ยสีเขียวเนี่ย
ยังคนเจ็บคนเจ็บกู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 เจ็บ
เดี๋ยววิ่งที่3เนี่ย โดนไป1,000 1,100ไอ้เหี้ย
เข็นหนีมันเข็นหนีมันเข็นหนี
ไอ้เสื้อเขียวจะตายปอนเอามาดิ
ไม่เกี่ยวเหรอ
เออ
เฮ้ยกูจะตายว่ะเหี้ย
ไปปอนหนีก่อน โดน ไปไอ้ตัวเข็นหนีจะตาย
เห็นนี้ผมตีม้าไป4-5 ที
ตาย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 กูเลยตายกูเลย
สวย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  เฮ้ยมาเลยใต้ยิงหมากู
เอ้ยหมาตายแล้ว
ตีตี
เอาเหี้ยเอาไอ้เสื้อเขียวดิ
ตีแบ่งกัน แบ่งแบ่งตำแหน่ง
จะตาย
ตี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 
ตี
มาลงมาลงมาลงมา
6,000 6,000 6,000 6,000 6,000 6,000
ไอ้คนที่เล่นภาคพื้นเราไปเล่นภาคพื้นนะ
1,000โดน1,000โดน1,000มาเจ็บมาเจ็บมาหยุดมาหยุด
ไปนี่มันตีมาใครอยู่
โดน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 1,200เหี้ยเนี่ยเฮ้ยตัวเปล่าเข้าตัวเปล่าตัวเปล่าเข้ามาตัวเปล่าเข้ามาเคลียร์ตัวเปล่าด้วยเคลียร์ตัวเปล่าด้วย
เซ็ตเซ็ตเซ็ตเก็บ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 
โดน2,000โดน2,000
จะชุบ
กูโดนกูโดนกูโดนมันต้ายิงโดนมันต้ายิงโดนมันต้ายิง
เฮ้ยมันเก็บของมันเก็บของ
กูโดนมันต้ายิงกูโดนมันต้าเคลียร์ยันกูโดนมันต้าเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
เร็ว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 
เวียนเหลือเลือดนิดเดียวเอง
ตรงนี้เร็วตรงนี้เร็ว
มันต้า
เฮ้ยใคร
กูโดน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 กูจะตายจะตาย
เฮ้ยเราเก็บของใครตัวเปล่าใครตัวเปล่า
อุ้ยกูตายกูตาย
เก็บ
เก็บของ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 กูเก็บของกูเก็บของกู
มันจะตายเหมือนกันพี่เอาได้
ใครตัวเปล่าที่ตีอะพี่อะเห็นด้านขวาปะเตียงอะเห็นปะเตียงไปตีต่อนะตีต่อนะ
ไม่เรามาปิดมันก่อนไหม
มันจะตายหมดแล้วอะตอนนี้โถมมันก็ตายแล้วนะเว้ย
นี่กำลังไป
เย้ย ไม่ใครเก็บศพวะ
พี่ใครเก็บศพผมอะ
มัน
ดิไม่มีใครเก็บหรอก
อ๋อพี่ช้างเก็บศพ ผม
ช้างหรือพี่โชค
พี่โชค
ใครเก็บไปก่อนอ่ะใครเก็บไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่เก็บมันก็เก็บอ่ะ
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนแล้วศพกูอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูแอบอยู่
ที่มันสี่ที่มันสี่ร้อย
ที่บาเลต้ายังยิง บาเลต้ายังยิงอยู่เลยไอ้เหี้ย
ตาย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 มาเก็บศพนี้เก็บศพนี้
ต้องลงเล่นภาคพื้นแล้วนะพี่อ่ะ
เออตอนนี้โดนไป100โดนไป100
เข้ามาเข้ามาเข้ามา drop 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 เซตผมเซตนี่ ระวัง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 มา
ขี่ม้าไล่ตัวเพื่อน
อาวุธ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 
มันคุมบาเลต้ามันอย่างดีเลย
มันได้2,000เอง
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เราใช้อีกรอบหนึ่ง
ของเราไปช่วยของเราไปช่วยของเราไปช่วย
เดี๋ยว2,000เองมาเลต้า ต้องเข้าอีกทีนึงอ่ะขอเข้าอีกทีนึงได้ไหม
เขาอยู่ผมกำลังมาอยู่ผมกำลังมาอยู่
รวมกันได้ไหมเข้าพร้อมกันได้ไหม
โดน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 ไอ้เหี้ยมาตายไอ้เหี้ยมาตาย
ผมอยู่แถวบ้านอยู่แถวบ้าน
วิ่งถีบให้
มากูแตก
ล้ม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 
ล้ม
นี่ใครพี่ตายมาพี่ตายเหรอ
ใช่
ดาว10 วิ
มันไม่เหลือ
ตาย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 
อ๋อเหลืออ่านมาตัวหนึ่ง
พี่โชคเก็บพี่โชคเก็บ ฆ่าก่อนฆ่าก่อนพี่โชคตัวนี้ตัวนี้ฟรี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  ล้มล้มอีกล้มอีก
ล้ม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 ตีมาตีตีตีพังพังพัง
แตกแตก
แตก มาดิเมาได้
เหลือม้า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 เหลือแค่ม้าเหลือแค่ม้าเหลือแค่ม้า
ฟาดไอสัตว์ตายเหี้ย นี่เหี้ยมาที่สัตว์
โอ้โหป้อมสี่ป้อมป้อมสี่ป้อมผมปิดแล้ววิ่งแล้วผมวิ่งแล้วแค่นั้นแหละ
และอุกกาบาตอย่าเก็บอย่าเพิ่งเก็บนะหนักนะหนักนะ
ผมวิ่งแล้ว
มันไม่มีเตียงแล้วนะมันไม่มีเตียงแล้วนะมันไม่มีเตียงแล้วนะหมดแล้วคือหมดเลยนะ
เฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ตู้มันได้ไหมตู้มันเหลือ 3,000 เอง
ไอ้แท้ได้พี่
เฮ้ยผม
มันมีเตียงพี่หลุยมันมีเตียงมันมีเตียงบักไม้เนี่ย
แฮตู้มาเลยแฮตู้มาเลยจะแตกแล้ว
มานี่มานี่ใครไม่มีเซ็ตมาหากูข้างหลังไอ้
เฮ้ยอาวุธพังไอ้ใครมีหอกให้เล่นมั้ย
มันมีเซ็ตมันมีเซ็ต ช่วยหน่อยสิวะ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ข้างหลังนี่ไง
ไม่มีหอกว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ปอนหอกนี่หอกนี่มาเอากับปักเดี๋ยวเอาไปให้
กูล้ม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 ชุบหน่อยชุบคนชุบคน แตะคนแตะคนแตะคน
ไม่มีของอะไรในตู้แทบในตู้มาเลยนะ
มีนี่เพื่อนเทรดแล้วเพื่อนเทรดในตัวเลยเต็มตัวแล้ว
อ๋อโอเค
เอ้ยช่างนี่หมาช่างนี่หมา
มาถ่ายนี่ดิ
จะแตกว่ะแตกเละเทะเลยว่ะ
ไอ้สตีมาร์กวะ แต่เหมือนจะเคลียร์นะพี่
ฆ่ามันให้หน่อยมันเอาน้ำแข็งไปอ่ะ ฆ่ามัน
ตายแล้วพี่
มีใครเก็บมอต้ายังอ่ะ150 โลอ่ะช่วยกันแบกกันหน่อย
อันนี้เก็บมาแล้วสองคันอ่ะสองคันอ่ะสองคันใช่ปะ
ใช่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 
ตอนนี้ต้องเอาของมาซ่อมกำแพงก่อนกำแพงเหลือ7,000
แร่กว่าบาทเยอะชิบหาย
กำแพงเหลือ7,000
ไอชูอยู่ไหน
มีฐานโลหะ
อยู่ข้างนอก
ไอ้กำแพงเรามีอีกอันหนึ่งใช่ไหมในบ้าน
มันมา มันมา
ไหนไหนไหน
ตรงไหนตรงไหน
เดินออกมาได้เดินออกมา
เนี่ย
นี่อยู่ข้างผมเลย
กูโดอยู่เนี่ย
จะตาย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 เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
อีกสองโดนผมอีกสองทีตายแล้ว
ขอไปก่อนขอไปก่อนพี่รีบ
ตัวเดียวเหรอมาตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
ผมว่าไหวผมว่าไหวเดี๋ยวผมไล่ให้ตายตกไม้ไปแล้วตายแล้ว ตายมาแล้ว
ดิที่ได้มาก็ตั้งเลย
นี่นักรบมือเดียวหรือนักรบมือหอกนะฮะ
ผมแล้ว
นั่นมีอะไรก็ต้องใช้ไปก่อน
โอ้ยชี้เราบอกหน่อยก็ได้โดนหมากัดเนี่ย
สับกิวมันใช้ไม่ได้
ไหมครับ
โอ้โหเสียดาย
เฮ้ยพี่เอาพวกเซต
ฝากเอาเสากิวได้ไหมอ่ะมีที่บ้านครับเสากิวได้ไหม
เสากิวมีอยู่
เสากิวมี
เอามาหน่อยเอามาหน่อย
อยู่ในตู้
ไม่ ฟังเสากิวที่มีอ่ะไม่ใช่ของเราเป็นของมันตั้งไม่ได้ครับ
อ๋อโอเค
เออ